สวัสดีค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศหลังฝนตก ปล่อยๆ หน้านี้ยังมีฝนตกอยู่นั่น บ่ ครึ้มๆ นี่หน้าโรงพยาบาลนะจ๊ะเด้อ หน้าโรงพยาบาล ครึ้มๆ ครึ้มๆ เดี๋ยวมันก็ตกมาปล่อยๆ อีกเนี่ย ภาคอีสานก็สิเป็นแบบว่าฝนตกฮำข้าวนะจ๊ะเนาะ ฝนตกฮำรวงข้าว ปล่อยๆ นี่ๆ มาดูมะม่วงนะจ๊ะ มาดูบรรยากาศและมะม่วง มะม่วงสุก อันนี้ปากตะกร้อนะเนี่ย หวานหวาน ชิมแล้ว มะม่วงน้ำดอกไม้บ่ได้นั่นเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นมะม่วงแก่ สงสัยสิหดไอ้อะไรวะ หดน้ำอะนะ มีถั่วด้วย มีมันด้วยนะจ๊ะ
มันด้วยนะจ๊ะ
มียาด้วยแต่ยังไม่ออก มะม่วงสุกๆ นะ สุกๆ เด้อจ้ะเด้อ ผักก็มี ไข่ก็มี มีทุกอย่าง คนซื้ออยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ยังมองหาคนซื้ออยู่ กำลังเดินทางมา ตอนนี้กำลังจัดเตรียม <laughs> จัดเตรียม
โอ้ ไข่ ไข่
จัดเตรียมสินค้าอยู่มากมาย หนึ่งมันก็เป็นตาแซ่บ อร่อยอยู่มันอะ
ขายแล้วยังไม่เปิดค่าไข่เลย ไอ้ยาเลย
เป็นไร เขาเห็นอยู่ มะม่วง มะม่วง หวานเจี๊ยบเลย น้ำดอกไม้ปากตะกร้อ บรรยากาศก็สิเป็นแบบครึ้มๆ นะ ครึ้มๆ ครึ้มๆ ลอยกระทงต้องแน่ๆ เลยแหละหนูว่า มา มา มากินด้วยจ้ะ โลเท่าไหร่นะ โล 60 เหรอ 60 อ๋อ วันนั้นพรีเมียม ถั่วก็เต่งๆ ทำไมมันไม่เต่งเหมือนคนขายเลยวะ <laughs> เต่ง เต่งตึงมากเลย มา มาเด้อ มาเด้อ มากินเด้อ โลละ 60 บาท ถูกนะเนี่ย อยู่กรุงเทพฯ นั่นบ่ได้ดอก โลละ 60 ประมาณโลละ 100 พุ้นล่ะ มันหวาน มันบ่ได้เปรี้ยวนะนี่ โอ้ เวนุชมีสินค้าเยอะเลยฝั่งนี้ ถั่วก็ 20 บาท กระป๋องละ 20
ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้ง แยกน้ำเปรี้ยวๆ ของจอย น้ำม่วง
สั่งก็แค่นี้เลยจ้ะเด้อ
ของกิฟต์ เออ มะนาวไหมกิน